มีสติระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก อันเป็นธรรมชาติธรรมดานั้น เราก็ปล่อยให้ลมเป็นธรรมดาโดยที่ไม่ต้องไปตกแต่งลมหายใจ จิตเริ่มมีความละเอียดขึ้นมาตามลำดับ ลมก็เริ่มพัฒนาเข้ามาสู่สภาวะของความละเอียด เข้านิดออกนิด เข้านิดออกนิดนั้น เมื่อจิตเริ่มรวมกระแสเข้ามา ก็จะมีความรู้สึกหรือความเข้าใจว่า ลมหายใจที่ปลายจมูกนั้น อยู่ด้านหน้าความรู้สึก ความรู้สึกคือผู้รู้ลมอยู่ด้านหลังลม อันนี้เรียกว่าเราได้รู้จักจิตคือตัวผู้รู้แล้ว และในขณะนั้นเราก็มีความรู้สึกทั่วรูปร่างกายเนื้อหนังมังสาในเวลาเดียวกัน เรียกว่ารู้ทั้งลมที่ละเอียด รู้ตัวผู้รู้ลม และรู้รูปร่างกายเนื้อนี้ เราประคับประคองไปเรื่อยๆ ความนึกคิดก็เริ่มแปลสภาพจากการที่เราเริ่มรู้จากความนึกคิด อย่างชัดเจนนั้น ความนึกคิดก็ละเอียดลงไป เป็นความนึกคิดที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนึกคิดขึ้นมาเลยก็ได้ เรียกว่าความนึกคิดนั้นเข้าสู่สภาวะของความละเอียด ได้คลี่คลายออกมา เราก็ประคับประคองตัวผู้รู้ความนึกคิดนั้นไว้ ไม่มีความหมายมั่นในมโนภาพหรือเรื่องราวที่มีความนึกคิดนั้น เมื่อเราสามารถประคองในสภาวะดังที่กล่าวนี้ได้แล้ว ด้วยความชำนิชำนาญ ไม่ว่าลมละเอียดจะเกิดขึ้นมาก่อน ก็รู้ลม รู้กาย รู้จิตตัวผู้รู้ ปล่อยวางความนึกคิดได้ หรือรู้รูปร่างกายขึ้นมาก่อน ประคับประคองการรู้รูปร่างกายไปเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มรู้ลมละเอียด รู้จิตตัวผู้รู้ แล้วก็ปล่อยวางความนึกคิดนั้นได้ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อมีความชำนาญดังที่กล่าวนี้แล้ว เราจะเริ่มสัมผัสกับสภาวะของพลังจิตที่ออกมาจากตัวจิตผู้รู้นั้น ได้มาทำปฏิกิริยากับรูปร่างกายเนื้อ โดยเฉพาะบริเวณฝ่ามือซ้ายขวา ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าฝ่ามือซ้ายขวานั้นมีอาการชาๆ ให้เราประคับประคองฝ่ามือซ้ายขวานั้นด้วยในเวลาเดียวกัน